น้ำนะครับ การรดน้ำนะครับ เราจะรดเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับผม ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้ครับก็จะมาบอกวิธีการดูแลต้นกระท่อม ของผมต้นนี้นะครับว่า ผมดูแลยังไงนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะไปพูดถึงเรื่องของ ต้นพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นต้นพันธุ์กระท่อมก้านแดงเสียบยอดกระทุ่มนะครับ นี่ครับ ข้างล่างจะเป็นตอกระทุ่มนะครับ ข้างบนจะเป็นกระท่อมก้านแดงนะครับผมต้นนี้นะครับ นี่คือต้นพันธุ์ที่ได้มานะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ปุ๋ยที่ใช้นะครับ ตัวนี้นะผมก็จะใช้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรีย เดือนละครั้งนะครับผม ใส่ปุ๋ยยูเรียเดือนละครั้งนะครับ ต้องดูขนาดต้นด้วยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะจะทำให้ต้นกระท่อมของเรานะครับเค็มตายนะครับ เรื่องของปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยสำคัญนะครับสำคัญที่การใส่ปุ๋ยครับแรกๆ เรื่องปุ๋ยกับน้ำครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับเรื่องของน้ำนะครับ น้ำผมก็จะรด แบบนี้นะครับ เฉพาะเช้าๆนะครับ เพราะว่าตอนเช้านะครับ น้ำในสายมัน ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับก็จะรดเฉพาะ ช่วงเช้าๆนะครับผม หรือบางคนจะรดตอนเย็นก็ได้นะครับสะดวกตอนไหนรดตอนนั้นนะครับสำหรับเรื่องของน้ำนะครับ แต่ที่สำคัญอย่าให้ขาดน้ำนะครับ พืชทุกชนิดบนโลกนะครับ ต้องการน้ำนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะต้องการมากหรือต้องการน้อยนะครับ นี่ครับก็ สำหรับกระท่อมก็ รดไปแบบนี้เลยนะครับผมจะรดประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ผมรดแบบนี้ผมก็เปิดน้ำทิ้งไว้ให้ไหลไปเลยนะครับ1ชั่วโมงนะครับผม แค่เฉพาะช่วงเช้านะครับ1นะครับ เรื่องของปุ๋ยนะครับ2เรื่องของน้ำนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับ ตัวนี้นะครับผมถามทางร้านมานะครับ ตอนผมซื้อมาใหม่นะครับ ทางร้านนะครับบอกให้ผมนะครับคุมสแลนนะครับผม เนี่ยครับสแลนสีเขียวนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้คุมนะครับ ตั้งแต่เอามาปลูกใหม่เลยนะครับ ไม่ได้คุมนะครับต้นนี้นะครับ ก็เลี้ยงปล่อยแดดแบบ 100% นะครับผม ที่ผมเห็นมานะครับก็คือเลี้ยงปล่อยแดด 100% นะครับ ดูครับต้นที่ได้มาก็จะประมาณนี้ครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโตไวมากนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ จะสะดวกนะครับ แต่ของผมนะครับ ผมไม่ได้คุมสแลนนะครับ ทางร้านจะบอกให้คุมสแลนสีเขียวไว้นะครับ เพื่อที่จะ บังแสงนะครับ ไม่ให้แสงโดนเยอะนะครับสำหรับ ต้นอ่อนๆนะครับนี่ครับผมก็เลี้ยงแดดมา 100% นะครับ จนมันโตขนาดนี้นะผม นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับ ที่จริงมันมีหลายใบนะครับ หลายใบกว่านี้นะครับ แต่ว่า ใบข้างล่างนะครับ พอมันแก่นะผมก็เด็ดไปลองเคี้ยวดูนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใบนะครับ นี่ครับ แล้วก็เรื่องของวัชพืชที่อยู่รอบๆนะครับ วัชพืชที่อยู่รอบๆนะครับ ผมก็จะ ถอนขึ้นมานะครับ ถอนขึ้นมาปิด ข้างๆนะครับ ถอนขึ้นมาปก รอบๆโคนกระท่อมนะครับ เพื่อที่จะให้ เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ นี่ครับ ดูนะครับตัวนี้เป็นต้นที่2นะครับผม ดูขนาดของใบนะครับ นี่ครับเขียวอวบเลยนะครับ ก็จะถอนหญ้าข้างๆนะครับ มาไว้นะครับ เพื่อที่จะคุมหน้าดินไว้ไม่ให้หน้าดินนะครับ เสียความ ชุ่มชื้นในดินนะครับเนี่ยครับก็จะคุมไว้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะครับ ก็จะเป็นขี้วัวนะครับ เพื่อที่จะรักษาหน้าดินไว้นะครับเนี่ยครับใส่ปุ๋ยขี้วัวปิดข้างบนนะครับผมเนี่ยครับ ใส่รอบๆโคนต้นนะครับ ใช้ดีนะครับปุ๋ยขี้วัวนะครับ แนะนำให้เป็น ขี้วัวกับ เคมีนะครับผสมกันไปนะครับ การทำเกษตรผมจะไม่ ปฏิเสธ เคมีแล้วก็จะไม่ปฏิเสธอินทรีย์นะครับ เราจะใช้ควบคู่กันไปนะผม นี่ครับ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ว่า ใช้ให้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับ นี่ครับ ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จะใช้ควบคู่กันไปนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ปลูกแซมๆไว้ในสวนนะครับนี่ครับโตไวมากนะครับแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้อายุประมาณ3 เดือนได้นะครับ ต้นนี้นะครับ พอต้นมันตั้งตัวได้ก็แป๊บเดียวนะครับโตไวนะครับผม นี่ครับวิธีการดูแลคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ช่องเกษตรบ้านนอก channel ด้วยนะครับผม